เชื่อมไม่เหมือนกันนะเชื่อมนะศีรษะตรง หลังจากนั้นเสร็จสอด ละดิษสถานบัวบาน นะ วัด หง หง แล้วก็ย่ำเท้าปรับศีรษะทาง ซ้ายแล้วจีบอกอดีตนาง ตามตำนานปล่อยแล้วเปลี่ยนเอียงตาม นางเห็นไหม ถัดจากนาง ถัดจากนางอยู่ด้านหน้าจากสายพานหงายจีบแล้วก็ดึงมือสายดึงสายออกมา แล้วมาเป็นจันทรงกรด ปั๊บ ขอโทษนะ เขาถ่ายชัด
ไม่สวย ไม่สวย
แต่เขาติดไปอยู่ อันนี้อะไรนะนี่ท่าอะไรครับ จากสายพานต่อไปบางปะกง อันนี้เช็คมือก่อนนะครับเดี๋ยวขาที่หลัง บางปะกงนะเอียงข้างวง บน แล้วสะดุ้งจังหวะชิงฉับเปลี่ยน ชิง ฉับมหานาที มหา มหา ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ ใจเย็นค่ะมหา ต่อนะนภาพรนาที นภาพรนาทีเช็คเครื่องมือวงบนหรือเปล่าแขนตึงยังเอียงข้างไหนอึ๊ด หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ อะไรต่อคะ เสียงแตรสังอันนี้ฟัง นะฟังแล้วก็ก้าวนะก้าวขาที่ศีรษะเอียง แล้วก็เปลี่ยนไหลๆมามะโห ระทึกมือจีบล่างนะครับให้สัมผัสที่หูเลยจะรู้สึกดีถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่รู้มันแตะตรงไหนเดี๋ยวจะได้ไม่มันจะได้ตำแหน่งเดียวกันหลังจากนั้นจังหวะครับชิง ฉับเห็นไหมลงฉับพอดีนะฉับ เปลี่ยนชิง ฉับศีรษะตามมือจ้า แล้วไปไหนต่อ ต่อยเท้ากุ๊กกิ๊ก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  เข้าวงแล้วจัดวงให้เร็วให้วงให้กลมแล้วก็ค่อยๆกางมือออกเป็นจันทร์ทรงกรด นิ่งนะครับนิ่งนะครับ แล้วเข้าวงเป็นจีบหลบหน้าซอยเท้ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจีบหลบหน้าตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกวงนะครับช่วยกันสามัคคีเข้าออกพร้อมกันให้สังเกตวงข้างๆยืด ยุบแล้วซอยเท้าออก ยืดยุบ เข้า สองชุดนะเนาะยืด ยุบ ยืดยุบซอยเท้าออกต่อไปคล้องสายสิญจน์ถอนขวาเอียงขวาถอนขวาเอียงขวา ก้าวซ้ายเอียงซ้ายลงคำว่าสิญ บัวบานเอียงข้างสิญหลังจากนั้นเราจะย่ำเท้าขวาชิง ฉับหนึ่งชิงฉับสองจีบหลังให้สวยชิงฉับสามและชิงฉับย่อสี่แล้วยืดพร้อมกันแล้ววิ่งกลับยุกยิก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 ไปที่ตำแหน่งแบบนี้แถวเดิมหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บโกยมือเดียว แล้วดันจีบไปข้างหลังให้สวย ตั้งวงนะแล้วโกยไปมือเดียวฟ้าผ่านขึ้นมาแล้วไหว้ หลังจากนั้นเราจะก้าวอีกทีหนึ่งสาธุการ ขึ้นพร้อมกันในแอบสังเกตกันนะหางตามองลงพร้อมกันต่อไปชนทั่วถิ่นไกลๆใช้ท่าสี่ท่าคือโบกไปทางขวาโบกไปทางซ้ายสี่ชุดพร้อมไปทางขวาก่อนไปขวาจีบ ขวาไปทางไหนจีบทางนั้นจีบล่าง มือไม่ใช้ดิวงเป็นวงหลังจากนั้นไปทางขวา1 2 3 4ให้ทุกคนนิ่งไว้เราเช็คว่าเราวงถูกไหมจีบหลังถูกยังนับ1ต่อไป1เอามาซ้อน2หลังจากนั้นออกไปซ้าย3 4ก็เหมือนเดิมส่งหลังไหมวงบนไหมทุกคนสวยนะครับสวยงามมาก เดี๋ยวใส่ขาด้วยนะไปก่อนไปครบ4 1 2ออกขวาทับที่เดิมเอียงขวา3 4นิ่งไว้สวยๆถ่ายรูป สุดท้าย1 2ออก3จบ4หมดชุดแค่นี้ต่อไป รอแก้วพร ศักดิ์สิทธิ์ ขอให้เก็บรายละเอียดตรงนี้ให้ดีนะคำว่าสิทธิ์ คว่ำลงเลยแล้วหลังจากนั้นสอดสำริด ผล แม้จะลงคำพอดีเราจะไม่ลำเรื่อยเปื่อยนะครับขออีกทีพรศักดิ์สิทธิ์ สำริด ผลตรงนี้ตำแหน่งเดียวกับวงบัวบานเลยจ้ะที่รัก นะครับ แล้วก็จังหวะ ปรับมือลงมาเป็นก่อนล่างวงกลาง ดลบันดาลด้วยบุญญาภินิหารไปทางนี้ ขวาก่อนแล้วหลังจากนั้นสะดุ้งด้วยจังหวะชิงฉับแล้วเปลี่ยน เนิ่นนานมาเหมือนเดิมครับจิบปกข้างให้ถูกจิบปกข้างให้ถูกส่งหลัง ไม่มายังไม่ทราบสะดุ้งชิงฉับสุภสมัยกับเอียงขวาเหมือนเดิมโอยสองมือสุภสมัยวันอัญเชิญแล้วก็ไหลมือมาเป็นพนมมือองค์หลวงพ่อ อันนี้เบาๆสบายหลังจากนั้นเราจะย่ำจังหวะ4จังหวะชิงย่ำฉับ ชิงย่ำฉับย่ำตรงนี้ต้องกลับไปที่ไหน แอบดูตำแหน่งที่เราขยับมาให้ตรงให้ตรงให้ตรงทั้งสองแนวตรงหน้าและด้านข้าง ย่ำ4เสร็จปุ๊บชุดสุดท้ายขอทำดีกายจิตพร้อมไว้มือ ถอนขวา มือไม่ใช้ส่งหลังไปขอทำดียกขึ้น กายจิต พร้อม พร้อมนะคำว่าพร้อมพอดีทุกคนเอียงซ้ายอยู่หลังจากนั้นเอียงซ้ายหลังจากนั้นจะเปลี่ยนไปเอียงขวาแล้วแทงมือไปเป็นตั้งวง เออ น้อมสักกะ ไม่เปลี่ยนใดๆเปลี่ยนแบบนี้ รอให้ถูก ถวายเป็นท่าสุดท้ายจิบเข้าอกเปลี่ยนมาเอียงซ้ายจิบเข้าอก แล้วพุทธบูชาเปลี่ยนเอียงขวาแขนตึง ตั้งวงนี่คือท่าสุดท้ายเอาให้สวย งดงามแล้วก็จบด้วยหลวงพ่อ ไล่ลงมาโส ถอด โอเคงดงามเป็นระเบียบเรียบร้อย ยืน ผมไม่ง้อใหม่แล้ว เฮ้ยไง